你好คุณหญิงไหลเต้าจือเสียงเต้นนิชูแค่อยากพาไปค่ะ เราพามาดูวิธีการซื้อของในเถาเป่ากัน อันนี้เป็นการกรอกที่อยู่นะ เราเชื่อว่าการซื้อของอะทุกคนเลือกเป็น เพราะว่าไม่ต่างจาก Shopee ของไทย หรือว่าแอป Lazada อะไรเงี้ยแอปช้อปปิ้งของไทยเนี่ยคล้ายกันมาก อ่ะเรามาดูกันเลย กดไปที่ 我的淘宝 นะ มุมล่างสุดทางขวามือ เสร็จแล้วให้กดไปที่เฟืองด้านบน ขวาสุดทางด้านบนสุดเลย พอกดไปที่เฟืองแล้วเนี่ย เรามากรอกที่อยู่กัน เนี่ยเลือกที่จอยวงแดงไว้ให้นะ เนี่ยเป็นที่อยู่ เสร็จแล้วพอกดเสร็จ ถ้าไม่เคยกรอกที่อยู่เลย ตัวส้มๆเนี้ยจะอยู่ตรงกลางหน้าเลย ถ้าเคยกรอกแล้วก็จะอยู่ด้านล่างนะกดเข้าไป เสร็จแล้วเรามาที่หน้านี้เราจะกรอกที่ชื่อนามสกุลคนรับ ถ้าคุณใช้งานโกดังหรือชิปปิ้งต่างๆ หรือไปรษณีย์เอกชน ตรงนี้ให้ขอเข้ามาว่าเรากรอกอะไรนะ บางคนจะเป็นรหัส บางคนเป็นเลข บางคนเป็นชื่อ อ่าแล้วแต่ถ้าคุณซื้อของให้ตัวเอง ให้กรอกชื่อนามสกุลไปเลย แต่ว่าตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าคุณอยู่หอในจีนอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ดีแนะนำให้กรอกชื่อจีนแล้วตามด้วยชื่ออังกฤษ เพื่อที่ว่าเวลาขนส่งเผื่อเขาส่งให้หอเขาโทรมาเขาจะได้อ่านชื่อจีนเรา แล้วให้กรอกเบอร์โทร เบอร์โทรเนี่ยสามารถกรอกได้ทั้งไทยจีนนะ ให้กดเรื่องที่วงกลมไว้ให้เนี่ย ก็สามารถเลือกเป็นเบอร์ไทยได้ด้วย ซึ่งเขาจะส่ง message มาว่าของถึงไหนแล้ว เสร็จแล้วก็กดเลือกมณฑลเมืองเขต แล้วก็อยู่ หอก็กรอกที่อยู่หอเลย หอพักเลขอะไรห้องที่เท่าไหร่ ถ้าอยู่โกดัง ก็คือเหมือนส่งไปที่โกดังฝากของต่างๆ ก็กรอกที่อยู่โกดังไปตามที่เขาตกลงกับเราไว้ แล้วถ้าเกิดคุณใช้ส่งไปไทย พวกไปรษณีย์เอกชนต่างๆเนี่ยเขาจะมีที่อยู่ไว้ให้ ก็กรอกอันนั้นไป เสร็จแล้วให้กดเลือกตรงที่จะทำลูกศรไว้ให้เนี้ย เป็นการเลือกว่าที่อยู่เนี้ยจะเป็นที่อยู่ที่สั่งประจำ เมื่อสั่งของแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งที่อยู่นี้ออโต้เลย แล้วก็กดตกลง แค่นี้ก็สามารถซื้อของจากเถาเป่ามาส่งที่หอที่โกดัง หรือว่าส่งไปรษณีย์แล้วให้เขาส่งมาไทยได้แล้วง่ายๆ ถ้าไงเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราจือเสียงเต้นในชูให้อยากไปนะคะสำหรับวันนี้ เจเจียนค่ะ